ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง ชีพจรเต้นแรงเชียร์คนเก่งคนไทย ร้อยพ่อพันแม่ แต่เพื่อเมืองไทย ผู้พันยิ่งใหญ่ ผูกใจเป็นหนึ่ง
ก็ต้องเรียนว่าจาก ทางภาครัฐและภาคเอกชนนะครับสิ่งที่เราต้องการคืองบประมาณในการทำงานงบรัฐที่ให้มาเนี่ยไม่พอนะเพราะนั้นเราก็ต้องหาสปอนเซอร์หรือว่าผู้สนับสนุนจากข้างนอกซึ่งวันนี้เราก็โชคดีที่ได้หลายๆหน่วยงานเข้ามาช่วยโค้กเข้ามาช่วยนะครับไม่ว่าจะเป็นหาดทิพย์ไทยน้ำทิพย์ที่ได้ให้ความกรุณา จัดสรรงบประมาณเข้ามานะครับพร้อมกับสปอนเซอร์รายอื่นๆเนี่ยนะครับก็ทำให้เราทำงานได้นะครับก็อยากจะให้กำลังใจนักกีฬาทั้งสามคนนะครับทุกคนมี โอกาสที่จะคว้าเหรียญได้นะครับทุกคนมีความสามารถนะครับผมเชื่อว่าสร้างผลงานได้ทุกคนครับ
เริ่มเล่นเทควันโดตั้งแต่อายุหกขวบค่ะ พี่ชายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้เริ่มเล่น มาฝึกให้ดูที่บ้านแล้วก็ทำให้อยากเรียนไปฝึกซ้อมด้วยกัน ติดทีมชาติมาประมาณห้าปีแล้วค่ะ ได้รางวัลใหญ่สุดก็เหรียญทองชิงแชมป์โลกที่รัสเซีย เวลาส่วนใหญ่ก็ให้เทควันโดแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ เพราะว่าโอลิมปิกก็มีแค่ครั้งเดียวในชีวิตส่วนใหญ่ของนักกีฬาเทควันโดก็ไปได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ก็ตอนเช้าตื่นนอนก็ ซ้อมหกโมงถึงแปดโมงครึ่ง ตอนบ่ายบ่ายสามถึงห้าโมงครึ่ง แล้วก็รอบหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มครึ่ง ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็ต้องทุ่มเทให้กับมัน เพราะว่าความฝันของทุกคนก็คืออยากไปโอลิมปิกแล้ว คือตอนนี้หนูมายืนตรงนี้แล้ว หนูก็อยากจะทำให้ดีที่สุดเพื่อครอบครัวแล้วก็เพื่อประเทศด้วยทำให้โลกได้รู้ว่าคนไทยก็เก่งไม่แพ้ชาติใดขอให้พี่น้องชาวใต้ทุกคนช่วยส่งกำลังใจมาเชียร์นิดในการแข่งขันโอลิมปิกที่ริโอบราซิลด้วยค่ะ
ตอนแรกเริ่มเล่นเพราะเหมือนไปออกกำลังกายครับ พ่อแม่พาไปออกกำลังกายแล้วเห็นเหมือนสถานที่เปิดใหม่ของเทควันโดครับ และเป็นกีฬาใหม่ด้วยช่วงนั้นเลยแบบอยากลองไปเล่นนะครับ ก็รู้สึกชอบสนุกดี แบบเอาจริงเอาจังตอนประมาณ สิบสาม สิบสี่ ครับ แบบไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติครับ แล้วก็แบบได้เหรียญทองมา แล้วก็แข่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ได้เหรียญทอง โค้ชเชก็ลองเรียกตัวเข้ามาฝึกซ้อมในศูนย์ทีมชาติครับ การเป็นนักกีฬาที่ดีก็ต้องมีระเบียบวินัยครับ ซ้อมต้องตั้งใจแล้วแบบ ต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาครับนอน กิน ควบคุมอาหารแล้วก็มีวินัยในการไปเรียนไปซ้อมครับท่าประจำตัวก็จะเป็นท่าการเตะหัวกับเตะสูงครับกับหมุนก็จะหมุนให้แบบหมุนยาวๆให้เข้าเป้าครับเหมือนเกินฝันเราด้วยที่เราฝันไว้แบบยังไม่คิดด้วยว่าเราจะได้ไปโอลิมปิกที่บราซิลครั้งนี้ครับคิดไว้ว่าต้องทำออกมาให้เต็มที่ที่สุดอยากให้คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศครับช่วยให้กำลังใจ นักกีฬาที่ได้ไปโอลิมปิกนะครับขอให้ติดเหรียญกลับมาครับ
ไปนั่งดูเขาเล่น แล้วก็เลยชอบค่ะ ก็เลยกลับบ้านไปบอกคุณแม่ว่าอยากเรียนแรงผลักดันก็คงเป็นกำลังใจจากพ่อแม่ค่ะ ที่ซ้อมเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแข่งแพ้ก็จะให้กำลังใจว่าสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ผ่านมาก็ตั้งใจฝึกซ้อมค่ะ แล้วก็เวลาแข่งขันก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ เป้าหมายสูงสุดของหนูก็ไปเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกค่ะ แฟนชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยส่งกำลังใจไปเชียร์พวกเราสามคนด้วยนะคะ พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ สู้ค่ะ
ขอให้เชียร์เทควันโดเราครับ เพราะว่า น้องสามคนยังอายุน้อยครับ ทุกคนไทยให้ให้กำลังใจเขา ทุกคนก็ต้องมั่นใจขึ้น ก็ให้ให้เชียร์ดังๆหน่อยครับ มั่นใจครับ
ตอนนี้เตรียมความพร้อมเรื่องความแข็งแรงของร่างกายครับ แล้วก็เสริมเทคนิคเข้าไปครับ เรื่องของความแข็งแรง เรื่องของเทคนิคเพื่อสู้กับนักกีฬาทั่วโลกที่มาแข่งขันครับ เรื่องของสภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องของเทคนิค แล้วก็ฝีมือเนี่ยของนักกีฬาทั้งสามคนก็ถือว่า สมบูรณ์ แล้วก็ถือว่าดีด้วย ในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนด้วยก็จะทำเต็มที่อะไรที่ทำให้นักกีฬาไทยของเราประสบความสำเร็จได้ มีผลงานดีๆ ให้กับพี่น้องแฟนกีฬาชาวไทยเราได้ชื่นชมได้ดีใจจะมุ่งมั่น แล้วก็จะทำเต็มที่จะพยายามเต็มที่ครับ
ทั้งสามคนเนี่ยเขาผ่านการฝึกซ้อมนะฮะผ่านการแข่งขันมาหลายปีแล้วร่างกายเขาค่อนข้างโอเคอยู่แล้วก็เหลือแค่ มีจุดที่ต้องเพิ่มเติมบ้างอย่างเช่นความแข็งแกร่งความรวดเร็วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของฝึกยังไงให้ไม่ตื่นเต้นหรือตื่นเต้นให้น้อยที่สุดแล้วมันจะควบคุมกล้ามเนื้อได้
ค่ะก็อยากจะฝากถึงน้องๆทั้งสามคนนะคะว่าการที่จะมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ง่ายค่ะและการที่จะก้าวไปข้างหน้ามันก็ไม่ง่ายเช่นกันเราจะทำยังไงให้เราก้าวไปได้อย่างที่เราปรารถนาและก็ประสบความสำเร็จอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะก้าวผ่านอุปสรรคความเหนื่อยล้าท้อปัญหาต่างๆที่เข้ามาเราสามารถรับมือและแก้ไขมันได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราสามารถก้าวผ่านมันไปได้ ความสำเร็จที่เราต้องการอยู่แค่ไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะ
ทำเต็มที่ค่ะ
ขอติดเหรียญครับ
สู้เพื่อชาติ
Taste the feeling.